ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มี Message of Love สั้นๆนะคะ มาให้กับทุกคนได้เล่นกันนะคะ วันนี้นะมีให้เลือกทั้งหมดแค่สองกองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ The Hangman นะคะ กองที่สอง X of Spiral นะคะ คลิปนี้นะคะมีผลเจ็ดวันนับจากวันที่คุณเปิดดูนะคะ ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัย แล้วก็ดูได้ทุกๆสถานะเลยนะ ไพ่นะคะก็ ถึงแม้ว่าจะถูกเลือกออกมาให้แล้วนะคะ ก็อ่านตามหน้าไพ่นะไม่มีสคริปต์นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอให้ตั้งสติดีๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกก่อนนะคะว่า energy ที่อ่านไพ่ได้นะ เป็น energy โดยรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องจิตตกไม่ต้องคิดมาก ถ้าอะไรฟังแล้วไม่ดีหรืออะไรฟังแล้วไม่ใช่ตัวของตัวเองเนี่ยโยนทิ้งไปเลย เพราะว่าในคลิปนะคะ มีคนที่ทำการกระทำที่แตกต่างกันและเข้ามาดูในกองเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งสติให้ดีแล้วก็เลือกเอาในสิ่งที่มัน เหมาะสมกับตัวเองนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตดูดวงทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวขอไปเปิดไพ่ให้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Message of Love นะคะ ของคนที่เลือกกรุ๊ปที่หนึ่งนะคะ คืออะไรนะ โอเคค่ะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไปต่อยังไม่ได้นะ หนักเหนื่อยหน่วงนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย นะ เป็นความที่หยุดนิ่ง แล้วก็ไม่มี status ที่มั่นคง ไม่มี status ที่ถาวร แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต่อให้คบกันมานานแล้วก็ยังไม่เห็นปลายทาง แล้วก็ยังไม่เห็นอนาคตของความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มัน ไปได้เรื่อยๆ นะ ไปได้เรื่อยๆเลย แต่ว่า มันไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีทิศทาง ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้ถูกกำหนดมาให้มันเป็นยังไงอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สถานการณ์ของคุณอย่างเงี้ย แล้วปัญหาของคุณอ่ะ มันอยู่ที่ตรงไหนนะคะ Message of Love ของคุณคืออะไรนะ Message of Love ของคุณนะคะ สถานการณ์ที่มันเป็นอยู่แบบนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้นะ ไปต่อไม่ได้นะ ต้องคิดเยอะ ต้องคิดหนัก ต้องคิดมากนะ เพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ชัดเจน เป็นปลายทางของความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นน่ะ มันเหมือนกับความสัมพันธ์ที่ ยังไม่มีการยอมรับจากใคร แล้วมันก็ไม่มีใครสามารถที่จะยอมรับได้ด้วยความต่างในเชื้อชาติ ศาสนา หรือว่าในเรื่องของ สถานะทางสังคม นะคะ แล้วก็หลักๆเลยเนี่ยปัญหาของมันนะมันอยู่ที่ว่า เรายังแบบไม่โฟกัสที่ความสัมพันธ์เนี้ย แล้วก็ปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ไปในรูปแบบของการที่ เอออยู่แบบนี้มันก็โอเคอยู่แล้ว อยู่แบบนี้มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่แล้ว ซึ่ง มันจะมีฝ่ายหนึ่งที่คิดมากกว่าก็คืออยากได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่มีรูปร่างมีชื่อเรียกแล้วก็มีแบบสามารถที่จะไปบอกใครต่อใครได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ของเรานะแล้วเราอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะแล้วแบบเป็นความสัมพันธ์ที่เราสามารถที่จะมีความสุขได้อะ มันไม่สามารถที่จะบอกใครได้เลยมันต้องคิดอยู่เงียบๆคนเดียวนะในบางกรณีนะคะความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่เริ่มต้นหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แอบรักแอบชอบอ่ะมันมีความคิดเยอะคิดหนักคิดมากแล้วก็หึงหวงอยู่ตรงนั้นแต่ว่ามันก็ต้องปล่อยไปเพราะว่า มันไม่มีสถานะมันไม่มีความชัดเจนแล้วมันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปหึงเขาหวงเขาในทุกๆครั้งอ่ะเราจะทำได้แค่ถามตัวเองว่า เราอยู่ตรงไหนในชีวิตเขาอะที่เราจะเข้าไปหึงเข้าไปหวงในตอนเนี้ยเออหึงนะหวงนะแต่เป็นใครอะเราอะเป็นใคร ที่เขาจะต้องมาใส่ใจต้องมาเข้าใจเราอะนะคะนี่คือแอบรักแอบชอบนะคะแล้วกรณีที่แบบไม่พูดไม่คุยอะ มันเหมือนกับแบบมันยังแบบ มันยังไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ใช่หรือเปล่าหรือว่าคนคนนี้ จะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตเราเราจริงๆได้หรือเปล่านะคะมันก็จะมีความคิดหลากหลายปนๆกันไปนะตามรูปแบบของความสัมพันธ์นะคะแล้วส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าก็มันไม่ชัดเจนอะไม่มีปลายทางไม่มีจุดหมายก็ปล่อยเบอร์ไปบางคนก็แบบ อยากได้สถานะแต่ก็ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเพราะว่าไปไปมามาหายหายไม่ได้แบบ มันบางบางสถานะคือมันหยุดนิ่งเป็นตายไปแล้วอะแล้วแบบจะกลับมาใหม่มันก็รู้สึกว่าแบบ ไม่รู้จะเริ่มต้นที่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะเนี่ยคือปัญหาแล้วนี่ก็คือสถานการณ์ของคุณ นะส่วนความสัมพันธ์นะคะที่เป็นคบกันมานานแล้วเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ ไปเรื่อยอะไปต่อได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ เออยังแบบยังโอเคอยู่ยังไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่กรณีที่หนึ่งอาจจะแต่งงานกันแล้วนะถ้าแต่งงานแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่โอเคค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ไปได้เรื่อยๆมันไม่ได้มีความหวานอะไรมันไม่ได้มีความแปลกใหม่อะไรมัน มันไปของมันได้เรื่อยๆนะคะแต่ก็มีความสัมพันธ์หนึ่งที่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าเกิดว่ายังไม่ไม่ได้แต่งงานกันแล้วในกรณีที่แบบอยากจะแต่งงานอ่ะมันมันเป็นหรือว่าเป็นกรณีที่แบบครอบครัวไม่ยอมรับนะคะมันก็ยังแบบหนักเหนื่อยแล้วก็หน่วงอยู่นะปัญหาความสัมพันธ์ในตรงนี้ก็คือ อย่างที่บอกไปอ่ะต้องคิดเยอะคิดมากแล้วก็กังวลมากเพราะว่าสังคมสังคมคุณและสังคมเขาอ่ะอาจจะยังรับได้หรือรับไม่ได้ก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาว่ามันเก็บไว้มันก็อาจจะดีกว่าก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็เป็นปัญหาความสัมพันธ์ของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันนะคะคำแนะนำนะคะก็คือจะทำอะไรนะคะก็คือคิดให้ดีคิดให้เยอะนะคะรอบคอบกับการตัดสินใจของตัวเองนะคะคิดมองให้รอบด้านแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีเองนะคะมองให้รอบด้าน นะอย่ามองเฉพาะมุมเรามุมเขานะคะให้มองในทุกๆอย่างในทุกๆเรื่องที่มันเป็นนะ แล้วเราจะเห็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังกันวันนี้นะคะแนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือก Eight of Spiral นะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะก็มี Eight of Spiral แล้วก็ Ten of Stone Reverse นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าคำทำนายนี้นะคะเป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้นเพราะฉะนั้นมีทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำในกลุ่มเดียวกันขอให้แยกแยะเข้าใจนะคะในรูปแบบของการที่มีสติ ก่อนจะนำไปตัดสินใจอะไรกันนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ ไพ่ที่คุณได้นะคะก็มีบอกไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ของคุณก่อนนะทุกๆความสัมพันธ์เลยสถานการณ์ของคุณในตอนนี้นะเป็นความสัมพันธ์ที่บางทีก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่บางคนนะยังไม่รู้จักกันดีพอเลย นะคะในกรณีนี้เนี่ยอาจจะเป็นได้ทุกความสัมพันธ์ นะคะ แล้วก็แบบเห็นแล้วชอบเลยหรือว่าเป็นปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอ่ะชอบแล้วนะคะ แล้วในตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเพราะว่ามันมีความต่างกันค่อนข้างที่จะสูงทั้งต่างสถานะต่างการงานต่างการเงินนะคะแล้วก็ต่างในเรื่องของความผูกพันแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกต่างกัน นะต่างกันในที่นี้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกมากกว่าบางคนอาจจะรู้สึกน้อยกว่าหรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากได้สถานะแต่บางคนก็คืออยากจะปล่อยเบอร์ไปก่อน นะคะมันแล้วมันอยู่ด้วยกันอะเพราะฉะนั้นแล้วว่า มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ พูดยากเข้าใจยากเข้าถึงยากเพราะว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะปิดตัวเองปิดกั้นตัวเองไว้แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเป็นฝ่ายที่ตาม นะคะฝ่ายตามก็คือแบบเป็นฝ่ายที่ตามแบบ ตามตลอดอะตามบางคนตามให้เขารู้นะคะรู้รู้เลยชัดเจนมากว่าแบบตามแต่บางคนน่ะตามโดยที่เขาไม่รู้นะคะด้วยไอ้ไอ้ด้วยที่เขาไม่รู้เนี่ยแหละเขาก็เลยไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันควรจะเป็นไปในทิศทางไหนมันควรจะเป็นไปในรูปแบบไหนแล้วมันก็เลยทำให้คุณน่ะ ดิ่งไปเพราะว่าเอออยากจะหึงก็หึงไม่ได้อยากจะห่วงก็ห่วงไม่ได้อยากจะบอกความรู้สึกก็บอกไม่ได้นะคะอย่างน้อยถ้าบอกออกไปแล้วอ่ะถ้าบอกว่าเรารู้สึกยังไงกับเขาไปแล้วอ่ะอย่างน้อยที่สุดเราจะได้รู้ว่าเราควรยืนที่จุดไหนเราห่วงได้ประมาณไหนแล้วเรารู้สึกได้ประมาณไหนเราจะได้ดึงตัวเองกลับมาแล้วเราจะได้เข้าใจตัวเองว่าเราควรที่จะไปยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าเรารู้ ในจุดยืนของตัวเองถ้าเรารู้ว่าเออเนี่ยเราชอบเขานะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเราเราก็ถามเขาเลยสิคะ ใช่บางคนอะแบบ เก็บไว้เก็บไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ไม่ถามหรอกถามไปเขาก็แบบ อาจจะเสียความสัมพันธ์นี้ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ คุณคะถ้าเกิดว่าคุณดิวกับคนที่โตมากพอแล้วก็แยกแยะอะไรมากพอคุณจะไม่เสียความสัมพันธ์ไปค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอกับคนที่เป็นเด็กอะความสัมพันธ์ที่แบบเฮ้ยเขาชอบเราอะแล้วเราไม่ได้ชอบเขาอะเราจะต้องหยุดความสัมพันธ์นี้ไว้เพื่อที่ให้เขาไม่ได้คิดอะไรกับเราแล้วเราจะต้องหนีจากความสัมพันธ์นี้นะคะมันก็อยู่ที่ว่าเขาเป็นคนยังไงนะถ้าเขาเป็นคนกล้าชนน่ะถ้าคุณบอกเขาอะเขาก็จะบอกความจริงกับคุณแต่ถ้า เขาเป็นคนในรูปแบบของการที่เขาเจอเขาเจอแบบสถานการณ์แบบเนี้ยแล้วเจอคนที่ไม่ใช่ไม่ชอบอะคนบางคนก็อาจจะหนีนั่นก็เป็นเรื่องของเขามันก็เป็นอีกแบบนึงลักษณะอีกรูปแบบนึงที่แบบที่มันเป็นของเขาแบบนั้นมันไม่ใช่ทุกคนที่เป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคุณจะต้องรู้ว่าคนที่คุณไปจีบเขาหรือคนที่คุณชอบเขาอ่ะมีลักษณะนิสัยแบบไหนคุณจะได้เข้าหาได้ถูกถ้าเขาเป็นคนตรงๆแล้วคุณแบบกล้าชนกับเขาไปเลยชัดเจนกับเขาไปอ่ะเขาจะได้รู้อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณคุณก็จะได้รู้ว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณนะแล้วเขาก็ชัดเจนกับคุณมากพอที่เขาจะบอกว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือว่า เขาจะเปิดโอกาสให้คุณ อะไรประมาณนี้นะคะมันมีหลายๆกรณีเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคุณจะต้องเข้าใจใน situation ของตัวเองก็คือเข้าใจในจุดยืนของตัวเองในตอนนี้ว่าคุณอยู่ในสภาพไหนเขาอยู่ในสภาพไหนแล้วความแล้วความแตกต่างกันอะคือแบบความรู้สึกอะเขารับรู้หรือยังว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะแล้วก็ คุณรับรู้หรือยังว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะในตอนนี้ คุณจะต้องหาตัวเองก่อน ว่าตัวเองอะรู้สึกยังไงกับเขานะคะเมื่อคุณเจอในจุดๆนั้นแล้วคุณถึงจะไปยื่นให้เขาได้คุณถึงจะบอกเขากับเขาได้นะคะว่า แบบคุณรู้สึกนี้กับเขานะเราก็แบบเอออยากจะมีถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะมีไว้ในชีวิตจริงๆแล้วก็ในสถานะของคนรักอะคุณก็ลุยไปเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้คุณคิดว่าจะคีปไว้ในสภาวะไหนก็ได้นะคะคุณก็คีปไว้ก็ได้แต่ว่าคุณจะต้องรู้ว่าถ้าคุณจะคีปไว้อะมันอาจจะมีความเจ็บปวดบางอย่างที่เกิดขึ้นคือหนึ่งถ้าเขามีคนของเขาคุณก็จะต้องรับในสภาวะนั้นให้ได้นะแล้วก็ ถ้าคุณมีคนของคุณอยู่แล้วนะคะเคลียร์ตัวเองให้เสร็จก่อนที่จะไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่นะเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีจะไม่เริ่มต้นจากความสัมพันธ์ซ้อนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ซ้อนเมื่อไหร่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องจบอ่ะมันอาจจะต้องจบแล้วจบอาจจะไม่สวยกันสักคนหนึ่งหรือว่าอาจจะสวยก็ได้ มันอาจจะจบสวยแต่ว่า มัน สวยในรูปแบบที่ว่า ตกลงกันได้แต่ในเวลาไม่นานอ่ะ มันอาจจะแบบ ไอ้ที่เคยตกลงกันได้มันอาจจะตกลงไม่ได้ก็ได้เพราะว่าเวลาผ่านไปความรู้สึกยิ่งเยอะยิ่งเยอะยิ่งเยอะขึ้นความคาดหวังมันยิ่งมา ความคาดหวังมาปุ๊บการอยากครอบครองมันก็มาการอยากครอบครองมาปุ๊บความ วุ่นวายมันมาเลยค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์น่ะมันอาจจะแบบเออเราครอบครองมันอาจจะครอบครองที่แบบกันและกันได้ใช่ อาจจะแบบได้บ้างไม่ได้บ้างอ่ะมันก็เป็นเรื่องของคนแต่ละคนที่มีความเชื่อต่างกันแต่สำหรับ คนบางคนที่มีความเชื่อว่าความสัมพันธ์นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะครอบครองได้แต่มีความสุขได้แล้วก็เข้าใจแล้วก็เข้าถึงได้เขาก็จะสามารถที่จะเออยอมรับได้แต่ในบางความสัมพันธ์กับคนบางคนอ่ะที่เขาไม่สามารถรับได้อ่ะมันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นแล้ว สติค่ะดึงตัวเองกลับมาแล้วก็ถามดูว่าตัวเองเป็นแบบไหนตัวเองรู้สึกยังไงกับเขาแล้วตัวเขาเป็นแบบไหน แล้วแบบ เขารู้สึกยังไงกับคุณอ่ะตัวคุณก็ต้องรอคำตอบจากเขาอ่ะเนาะแล้วก็แต่คุณจะต้องรู้ว่าความสัมพันธ์แบบไหนที่คุณต้องการจริงๆ จากเขาคนเนี้ยหรือว่าความแบบความสัมพันธ์แบบไหนที่คุณต้องการจริงๆกับกับความรักของคุณที่จะเป็นรักสุดท้ายของคุณอ่ะนะคะคุณจะต้องชัดเจนกับจุดนี้ให้ได้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรก็แล้วแต่นะโอเคค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้สำหรับทุกคนที่เลือกกลุ่มที่สองในวันนี้นะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะเราพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย